คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะไปเล่นเกม สล็อตแสลมดังนะครับผม วันนี้ผมก็เล่นอยู่ที่ฟันเกมมิ่งครับ วันนี้ก็มีทุนอยู่ที่ 300 บาทมาดูกันเลยครับว่า สล็อตแสลมดังการ์ตูนที่เป็นนักบาส จะแตกหนักขนาดไหนนะ ผมก็เล่นอยู่ที่ bet ละ 12.50 สตางค์นะครับคุณผู้ชม มาดูกันเลยดีฟ่าเนาะ ยังเงียบอยู่นะครับ ตอนนี้ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ครับ อ๋อ มีมาไหมมีมาไหมเฮ้ย scatter ไม่ลงครับคุณผู้ชม มาดอกนี้ต้องมาแล้ว มาแล้วครับคุณผู้ชมสวยงามครับ ไปครับกดเริ่มกันเลย มาดูกัน โอ้โหได้แค่10 รอบนะ เราเลือกได้แค่10 รอบนะคุณผู้ชมนะ น่าเสียดายครับตอนนี้บวกมา1 บาทนะคุณผู้ชม มาอีกไหมเอ่ยมีมาอีกไหมเอ่ย มาครับเจมาสวยงาม มีมาต่อไหมมีมาต่อไหมมีมาต่อไหม อันนี้ผมก็เล่นอยู่ที่ lsm99 นะครับถ้าใครอยากเล่นเว็บเดียวกับผมก็สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปหรือไม่ก็ add ID Line แอดได้เนาะ มาครับดังไปดังๆรอบนี้ scatter ลงต่อ ลงต่อไหม โอ้โห ลงครับได้ free spin อีก10 รอบ มา โอ้ย scatter scatter จะมาอะไรบ่อยขนาดนี้ มันไม่มาแล้วนะคุณผู้ชมมันหายไปไหนไม่รู้ มา โอ้โหต้องมาต่อแล้วนะผมว่านะ ต้องมาต่อแล้วนะ โอ้โหบวกมา 6,885 บาท อะไรครับเนี่ย เล่นแป๊บเดียวเอง โอ้โห เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน งงเลยทุน300บวกหลักพัน เฮ้อ อะไรกันครับเนี่ย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอลากันไปที่กำไร 6,700 บาทนะครับสวัสดีครับ